สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพกำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้แนนซี่มีเรื่องใกล้ตัวมากๆมาชวนคุยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบ หรืออย่างน้อยก็เคยกินเจ้าสิ่งนี้ นั่นก็คือถั่วลิสงนั่นเองค่ะ ไอ้เจ้าถั่วเม็ดเล็กๆ กลมๆรีๆเนี่ย กินเพลินๆ เคี้ยวสนุกๆ ใช่ไหมคะ บางทีก็สงสัยเนาะว่าเอ๊ะ สรุปแล้วมันดีกับร่างกายเราจริงหรือเปล่า กินแล้วมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วมีอะไรที่ต้องระวังไหม วันนี้แนนซี่จะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆ ฟังสบายๆ สไตล์เราค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย มาเริ่มกันที่ข้อดีของการกินถั่วลิสงก่อนนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าประโยชน์เขาเยอะกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ เป็นแหล่งรวมสารอาหารชั้นดี ถั่วลิสงเนี่ยเขาอุดมไปด้วยโปรตีนค่ะ ดีมากๆสำหรับคนที่มองหาโปรตีนจากพืชนะ นอกจากโปรตีนแล้วเขายังมีไขมันดีๆด้วยค่ะ เป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่มีประโยชน์กับร่างกาย แถมยังมีใยอาหารหรือไฟเบอร์เยอะอีกด้วยนะ ไม่พอแค่นั้นค่ะ ยังมีวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน E วิตามิน B แล้วก็แร่ธาตุสำคัญๆอีกเพียบเลยค่ะ ช่วยดูแลหัวใจ อันนี้สำคัญมาก ไขมันดีๆ ที่อยู่ในถั่วลิสงเนี่ย เขาช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือดได้ค่ะ แล้วยังมีสารดีๆ ที่ชื่อว่าเรสวาราทรอลด้วยนะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยดีต่อระบบไหลเวียนโลหิตของเรามากๆ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจได้ค่ะ กินแล้วอิ่มนานช่วยคุมน้ำหนัก ใครที่กำลังดูแลเรื่องน้ำหนักตัว ถั่วลิสงช่วยได้นะคะ เพราะทั้งโปรตีนและใยอาหารในถั่วลิสงเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นค่ะ ไม่ค่อยหิวจุกจิก ช่วยให้การควบคุมปริมาณอาหารโดยรวมของเราง่ายขึ้นค่ะ แต่เดี๋ยวมีข้อแม้เรื่องปริมาณนะ ฟังต่อให้จบนะคะ ดีต่อคนอยากคุมน้ำตาลในเลือด สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่อยากดูแลเรื่องระดับน้ำตาล ถั่วลิสงเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะเขามีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำตาลไม่พุ่งปี๊ดปราดหลังกินค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากสารดีๆ ที่บอกไปแล้ว ถั่วลิสงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ อีกหลายชนิดเลยค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายของเราจากความเสียหาย ลดการอักเสบต่างๆ ได้ด้วยค่ะ ฟังข้อดีมาเยอะแล้ว แต่ทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ย่อมมีสองด้านใช่ไหมคะ มาดูข้อเสียหรือข้อที่ต้องระวังของการกินถั่วลิสงกันบ้างค่ะ เรื่องใหญ่สุดคือการแพ้ถั่วลิสง อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ การแพ้ถั่วลิสงเนี่ยพบได้บ่อย และบางคนแพ้รุนแรงมากๆ ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ถ้าใครรู้ตัวว่าแพ้ถั่วลิสง อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยค่ะ แคลอรี่กับไขมันสูง แม้ว่าจะเป็นไขมันดี แต่ถั่วลิสงเขาก็มีแคลอรี่สูงนะคะ ถ้ากินเยอะๆแบบไม่ยั้งปาก อาจจะทำให้เราได้รับพลังงานเกินความจำเป็น และน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายเลยค่ะ ต้องระวังเรื่องเชื้อราและสารพิษ อันนี้น่ากลัวนิดนึงค่ะ ถ้าถั่วลิสงเก็บรักษาไม่ดีหรือมีความชื้นสูง อาจจะปนเปื้อนเชื้อราที่สร้างสารพิษร้ายแรง ที่เรียกว่าอะฟลาทอกซินได้ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อตับในระยะยาว และอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อถั่วลิสงจากแหล่งที่เชื่อถือได้สำคัญมากๆนะคะ การแปรรูปนี่แหละตัวร้าย ถั่วลิสงที่เรากินกันส่วนใหญ่มักจะมีการแปรรูปใช่ไหมคะ เช่น อบเกลือ คลุกน้ำตาล หรือแม้แต่เนยถั่วบางยี่ห้อ เขาก็อาจจะมีการเติมน้ำตาล เติมเกลือ เติมไขมันอื่น ๆ ที่ไม่ดีเข้ามาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียม น้ำตาล หรือไขมันส่วนเกินที่เราไม่อยากได้เพิ่มเข้ามาค่ะ แนนซี่สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าการกินถั่วลิสงเนี่ยดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรากิน และรูปแบบของถั่วลิสงที่เราเลือกค่ะ ถ้าเราไม่มีอาการแพ้ถั่วลิสง ถ้าเราเลือกกินถั่วลิสงแบบอบธรรมดาไม่ปรุงรส และถ้าเรากินในปริมาณที่พอเหมาะ เช่น วันละ1กำมือเล็กๆ หรือตามคำแนะนำของนักโภชนาการ รับรองว่าเราจะได้ประโยชน์ดีๆ จากถั่วลิสงไปเต็มที่เลยค่ะ ทั้งโปรตีน ไขมันดี ใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ ช่วยดูแลหัวใจ ช่วยให้อิ่มนาน ดีต่อการคุมน้ำหนักและน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเรากินแบบไม่บันยะบันยัง กินถั่วลิสงที่อบเกลือเยอะๆ หรือกินเนยถั่วที่เติมน้ำตาลเยอะๆ
อันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่านะคะ และย้ำอีกครั้ง เรื่องความปลอดภัยในการเลือกซื้อ และการเก็บรักษาเพื่อเลี่ยงสารอะฟลาทอกซินค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องถั่วลิสงในวันนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครมีคำถาม มีข้อสงสัย หรืออยากให้แนนซี่หาข้อมูลเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้น อบอุ่น และมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ